สนับสนุนโดย All New Suzuki XL7 AIS 5G สกอตรังนกแท้ถั่งเช่าโสมเกาหลี
กลับเข้าสู่รายการ Fight for Her เธอสั่งลุยนะฮะยังอยู่กับคู่รักสายฮาต่างวัยนะฮะคุณอ้อมกับคุณน้ำฝนนั่นเองนะครับคืออย่างที่บอกไปว่างานของคุณทั้งสองคนเนี่ยนะฮะคือแสดงตลกสร้างรอยยิ้มให้กับคนดูนะฮะแต่ชีวิตจริงของคุณเนี่ยมีเรื่องเครียดด้วยถูกไหมครับเป็นเรื่องอะไรจะขจัดความทุกข์ความเครียดแบบนั้นออกไปได้ยังไง
ครับ
อย่างตัวหนูเองนั้นหนูชอบดูซีรีส์เกาหลี ชอบเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นวิธี
เป็นวิธี
ที่แก้เครียดของเรา
ใช่ค่ะก็คือต้องขจัดมันออกจากหัวไปแล้วหาความสุขใส่ตัว
ทุกครั้ง
มันจะช่วยเราได้ค่ะ
สร้างพลังบวกให้กับตัวเอง
ถูกครับ
ใช่ค่ะ
โดยการดูซีรีส์เกาหลี มีเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขขึ้นได้
ครับ
ใช่
แต่คุณเลือกแบบนี้
ใช่ค่ะ
ผมว่าของรางวัลชิ้นนี้ ต้องกรี๊ด
จริงเหรอคะ
ต้องกรี๊ดอีกแล้วของรางวัลมา
อะไรอ่ะ
ต้องกรี๊ด
โอ้
กรี๊ดไหม
ปากสั่นปากสั่นเลย โอ้โห
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจมาก
ถูกใจมากนี่คือแท็บเล็ตเป็นไงลูกไหนมาดูสิมานี่สิมาดูเลย
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับไอติมครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
ับโอ้โหหล่อนะเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนสวยเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนกันนะ
ครับ
เอ้ยแต่ผมว่าได้แม่เยอะ
ค่ะดีแล้วค่ะได้หน้าตาดีๆ
ซ้าย5ขวา7งัด11กระดก2ครับ
<laughs> แหมมีสูตรด้วย อยากได้ไหม
อยากได้ไหม
อันนี้อยากได้ไหม
อยากได้ครับ
อยากได้เล่นตลกได้ไหม
ได้อยู่ครับ
เออได้เล
แอนแน่
ย
จัดสักมุกสิครับ
ประตูภาษาอังกฤษ
Door
ประตูใหญ่
Big door
ประตูเล็ก
Small door
เอ้ย
ประตูหนีบ
จิบ
เอ้ย <laughs> นี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงใจในครอบครัวทั้งสองคนเนาะ
พลังใจพลังบวก
เป็นพลังใจด้วยนะที่ทำให้เราต้องสู้ต่อไปนะ
ครับ
เพื่อเขา
ใช่ครับ
นะฮะของรางวัลชิ้นนี้ ถูกใจคุณน้ำฝน
เขารู้ดีค่ะว่าหนูอยากได้คือที่สุดที่สุดแล้ว
<chuckles>
อยู่ที่คุณนะคุณอ้อมเนาะ
ครับ
ทำให้ได้นะ
ครับผม
ผมเป็นกำลังใจให้นะอยากให้ความสุขนี้คืนไปสู่ภรรยาของคุณ ตอบให้ได้นะครับ
ครับ
เอาได้นะ
<laughs>
ไอติม อยากได้แท็บเล็ตมานานแล้วนะครับอยากได้แท็บเล็ตมานานแล้วสู้ให้ได้นะคุณอ้อม
ครับผม
ไปเชิญประจำที่ครับ ไปเอาพาน้องไปด้วยพาน้องไปด้วย
ตีมาน้องด้วย
ถ้าคนใดที่สามารถสลัดทุกข์ของตัวเองได้ด้วยการที่หาสิ่งใดที่มีความสุขให้กับชีวิตก่อนคนนั้นก็ พ้นทุกข์ก่อน
ครับ
ถูกไหมครับ แต่วิถีชาวพุทธหลายๆคน เวลามีทุกข์ ทางออกอย่างหนึ่งนั่นก็คือหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
นะฮะ คำถามข้อนี้จะเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับ กับคำถามข้อที่4ภรรยาของคุณ อยากไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดมากที่สุด 1. ขอพรหลวงพ่อทันใจที่เชียงใหม่ 2. บูชาพระพิฆเนศที่ฉะเชิงเทรา 3. ตามรอยพญานาคที่คำชะโนด หรือ 4. ไหว้พระเก้าวัดที่อยุธยา นะฮะ ความสุขของเมียรออยู่ข้างหน้าคุณ10 วินาทีจับเวลาครับ หลวงพ่อทันใจ พระพิฆเนศ ตามรอยพญานาค ไหว้พระเก้าวัด ตอบครับ ตอบมาแล้วนะ กับคำถามข้อนี้ถูกหรือผิดครับ ถูกครับ
<laughs> โอ้ยรอตาย
โล่งออกมาคุณอ้อม
โหเครียดมากโล่งครับโล่ง
นี่นะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ มาสู้เพื่อเมียเนี่ยนะมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้
ครับ
มันจะบวกความกดดันมันจะบวกหลายๆอย่างนะ
ครับ
ทำไมถึงเลือกข้อนี้ฮะ
คือเราอะอยากจะไปมานานมาก
ใช่
แต่เราจะต้องมีเรื่องที่ต้องเสียเงินเราก็ไม่ได้ไปเขาก็อยากจะไปมากอยากจะไป
ครับ
ใช่ค่ะ
เห็นคนเขาไปเพื่อนก็ไป
อยากไป
อยากไปอะ
อยากไปเนาะ
ใช่อยากไป
ใช่
ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสจะไปไหม
ไปแน่นอนค่ะ
ไปครับ
เนาะ
ใช่
ถ้าเราเชื่ออะไรสักอย่างแล้วเราไปให้ถึงเขานะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะตอบข้อนี้ถูกต้องครับ รับแท็บเล็ตสะสมไปก่อนเลยนะครับตอนนี้นะฮะของรางวัลคุณมี3อย่างถูกไหมฮะอันแรกมีไมโครโฟนกับลำโพง
ครับ ครับผม
นะเอาไปเปิดหมวกได้นะฮะและชุดที่2เนี่ยเป็นชุดวัตถุดิบทำขนมเบื้องกับ gift voucher อีก 5,000 บาท
ครับ
และอันที่3อยากได้มากเลยอยากดูซีรีส์เกาหลีแท็บเล็ตอีก1เครื่องตอนนี้สะสมไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นในรอบแจ็คพอตว่าคุณจะทำได้หรือเปล่านะฮะแต่ผมมีสิ่งหนึ่ง นะฮะที่ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องตอบอะไรเลยรายการมอบให้ไปเลยกับของรางวัลพิเศษชุดนี้ฮะเชิญของรางวัลครับมา
ครับ
ของรางวัลชุดนี้คือ gift set จาก Systema นะฮะนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่จริงยังมีอีกหลายชิ้นเรามอบให้กับคุณอ้อมคุณน้ำฝนเอาไปใช้ทั้งปีเลยครับผม ขอบคุณครับผม เดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันในรอบแจ็คพอตนะฮะว่าเขาจะทำสำเร็จหรือเปล่าพักสักครู่ครับ